แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่อง TimeLess รักข้ามเวลา เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้ มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
แฟนฟิกป๋อจ้าน TimeLess รักข้ามเวลา ตอนที่สิบห้า ความลับที่บอกไม่ได้ คาร์เตอร์ลังเลอยู่ไม่น้อย เพราะกลัวว่าพี่พีทจะโกรธ เรื่องนี้ก็ควรปรึกษาพี่พีทโดยตรงถึงจะถูก แต่ในเมื่อมีคนมาช่วยมันก็ดีอยู่เหมือนกัน เติ้ลเดินเข้ามานั่งลงที่โซฟากลางห้อง คาร์เตอร์เดินมาหยุดยืนมองว่าเติ้ลจะพูดอะไร ก่อนอื่นเลยนะ นายมีอะไรกับเพื่อนฉันไปหรือยัง เติ้ลถามออกมาตรงๆ ทำให้คาร์เตอร์หูแดงเพราะเขิน แต่เขาก็พยายามเก็บอาการนั้น ถ้าหากว่านายยังไปไม่ถึงขั้นนั้น ตอนนี้ก็เป็นแฟนกับเพื่อนฉันอยู่สินะ เออพี่พีทยังไม่ได้บอกสถานะผมเลยครับ ได้ไงกัน ตกลงพวกนายคบกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ แล้วนายมาอยู่ที่นี่ทำไม ไม่ใช่เพราะชอบเพื่อนฉันหรือไง ก็ต้องชอบอยู่แล้วสิครับ คาร์เตอร์รีบเอ่ยทันที ก่อนจะชะงักเมื่อรู้ว่าตัวเองพูดอะไรออกไป งั้นก็ดี แค่นายชอบก็พอแล้ว เติ้ลยิ้มด้วยความปลื้มใจ แค่ได้ยินว่าคนตรงหน้าชอบเพื่อนรักอย่างพีทเขาก็ปลื้มใจสุดๆแล้ว ถ้าพี่พีทรู้ว่าผมให้คุณเข้ามาที่นี่ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเป็นเพื่อนสนิทพี่พีทของนายนะ ว่าแต่นายชื่ออะไร ผมคาร์เตอร์ครับ บ้านอยู่ไหน เอ่อ บ้านผมเหรอ ทำไม บอกไม่ได้เหรอ เติ้ลสงสัยกับท่าทีที่อ้ำอึ้งแบบนั้น นี่นายมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่ใช่ไหม คำถามนี้ทำเอาคาร์เตอร์ถึงกับตกใจ เพราะเติ้ลดูเหมือนจะขี้สงสัยซะด้วย แต่ก็แปลกใจที่ดันรู้ทัน ว่าเขามีเรื่องปิดบังอยู่ แค่นายรักเพื่อนฉัน นายก็ไม่ควรมีเรื่องปิดบังกันนะ ความจริงใจเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ด้วยกัน ถ้าแค่เรื่องที่อยู่นายก็บอกไม่ได้ นี่ถือว่าไม่จริงใจเลย แล้วแบบนี้ฉันจะสบายใจ ปล่อยให้นายอยู่กับเพื่อนฉันได้ยังไง ผมจริงใจนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้จริงๆ อืม ท่าทางนายก็ดูไม่ใช่คนไม่ดีอะไร แต่ปิดบังแบบนี้มันก็น่าสงสัยอยู่นะ ไอ้พีทน่ะ เพื่อนรักฉันนะ เพราะงั้นฉันต้องสแกนคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนฉันให้ดีสิ แต่ท่านนายเป็นแบบนี้ มันก็ไม่น่าไว้ใจนะนะ ในขณะที่การสนทนาของเติ้ลกับคาร์เตอร์ดำเนินไป พีทที่ย้อนกลับมาเอาโทรศัพท์ก็ยืนฟังอยู่ที่หน้าประตู เขามีคีย์การ์ดเลยไม่จำเป็นต้องเคาะประตูเรียกใคร เลยเปิดเข้ามาและทันได้ยินที่สองคนนั้นคุยกัน และตอนนี้ก็รอฟังอยู่ว่าคาร์เตอร์จะตอบคำถามเติ้ลยังไง เพราะจากที่ฟังดูแล้วคาร์เตอร์ไม่ใช่ว่าความจำเสื่อมแน่ เขาต้องจำได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน แต่ทำไมถึงไม่ยอมบอก ผมบอกไม่ได้ เติ้ลคิดตามด้วยความแปลกใจ คาร์เตอร์ไม่ได้เอาที่อยู่อื่นมาอ้าง แต่กลับบอกว่าบอกไม่ได้ ถ้าเป็นคนไม่ดี คงจะโกหกไปแล้ว เพราะคาร์เตอร์สามารถบอกที่อยู่ปลอมได้ แต่นี่เขาบอกว่าบอกไม่ได้ นายจะซับซ้อนทำไมเนี่ย หรือว่ากลัวอะไร นี่ แม้เราจะเพิ่งเคยเจอกัน แต่ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับพีทนะ นายสามารถบอกฉันได้ทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องปิดบังกันเลย เติ้ลคิดว่าคาร์เตอร์อาจจะยังไม่ไว้ใจตนเลยไม่กล้าบอก ผมบอกไม่ได้จริงๆครับ คุณรีบกลับไปเถอะ เดี๋ยวผมจะบอกพี่พีทให้ว่าคุณเพื่อนสนิทมาหา ฉันชื่อเติ้ล ครับคุณเติ้ล เดี๋ยวผมจะบอกพี่พีทให้ว่าคุณเติ้ลเพื่อนสนิทมาหา นายนี่กวนจังเลยนะ ขอโทษครับ คาร์เตอร์ก้มหน้าคอตก ตอนนี้เขาทำตัวไม่ถูก กลัวแต่ว่าความลับจะถูกเปิดเผยด้วยปากของเขาเอง เลยอยากให้เติ้ลรีบกลับไปก่อน ก่อนที่เขาจะหลุดพูดมันออกมา งั้นฉันกลับก็ได้ เดี๋ยวฉันจะคุยกับพีทเรื่องของนายอีกที เติ้ลบอกพร้อมลุกจากโซฟา แต่พีทก็เดินเข้ามาพอดี แกจะกลับแล้วเหรอเติ้ล อ้าวพีทเจอตัวสักทีนะ พีทเดินมากอดเติ้ลสักพักก็ถอนกอดออก และหันกลับไปมองคาร์เตอร์ แม้ว่าจะไม่มีคำพูดใดออกจากปากพีท แต่สายตาก็บอกให้รู้ว่ามีคำถามอยู่มากมาย เติ้ลดึงแขนพีทให้นั่งลงพร้อมตัวเอง ก่อนจะถามไถ่และพูดคุยกันไปเรื่อยตามประสาเพื่อน เวลาสองทุ่ม ที่สวนสาธารณะ พีทมาเดินออกกำลังกายตั้งแต่ค่ำๆแล้ว จนตอนนี้นั่งเหม่ออยู่ที่เก้าอี้ในสวนสาธารณะ เขากำลังคิดเรื่องที่คาร์เตอร์กับเติ้ลคุยกัน คาร์เตอร์ทำให้พีทเข้าใจมาตลอดว่าจำบ้านตัวเองไม่ได้ พีทเลยคิดว่าคนน้องความจำเสื่อม แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ยอมบอกซะมากกว่า ต้องทำยังไง ถึงจะรู้ว่านายเป็นใครมาจากไหน พีทคิดในใจ เขาเองก็อยากรู้ว่าคนน้องเป็นใคร และมันน่าสงสัยตรงที่คนน้องเลือกที่จะปิดบัง เขาเชื่อว่าคาร์เตอร์ไม่ใช่คนไม่ดีอะไร แต่ทำไมถึงไม่บอกว่าเป็นใครมาจากไหน และพอมาคิดย้อนดูอีกที ก็นึกไปถึงตอนเจอกันครั้งแรกที่สิงคโปร์ จะว่าไปแล้ว นายมันก็แปลกตั้งแต่ตอนนั้น แต่ฉันดันชอบนายจนลืมเรื่องพวกนั้นไปเลย นี่นายเป็นใครกันแน่นะ พีทคิดวุ่นวายอยู่ในหัว เขาตัดความคิดนี้ออกไปไม่ได้ ยังไงก็ต้องถามคนน้องให้รู้เรื่อง มาวิ่งต่อได้แล้วครับพี่พีท คาร์เตอร์วิ่งวนมารอบที่เท่าไรแล้วก็ไม่รู้ เพราะพีทมัวแต่นั่งเหม่ออยู่ ฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว พอแล้วล่ะ พีทตอบด้วยสีหน้าที่แปลกไป คาร์เตอร์มองจ้องพร้อมสงสัยและเกิดคำถาม พี่พีทเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หืม เปล่านี่ คาร์เตอร์มองอยู่อีกครู่ก่อนจะบอก ถ้ามีเรื่องอะไรที่พี่ไม่สบายใจ ก็เล่าบอกผมได้นะ ผมอาจจะช่วยอะไรพี่ไม่ได้ แต่รับฟังได้นะครับ คาร์เตอร์นั่งยองๆลงตรงหน้าพีท สายตาที่เขามองมามันน่าเชื่อใจ แต่ทำไมถึงต้องโกหกกัน นายอาจจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ก็เลยบอกว่าตัวเองเป็นใครไม่ได้ก็ได้ พีทมองหน้าคาร์เตอร์พร้อมคิดและยิ้มออกมา ยิ้มอะไรครับ นี่หน้าผมมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า ความหล่อของนายไงที่ติดอยู่บนหน้านายเนี่ย สองมือบางยกมาบีบแก้มนิ่มๆของคาร์เตอร์ด้วยความรักใคร่ ในระหว่างนั้นก็มีแมวน้อย ที่กำลังตั้งท่าจะกระโดดลงจากต้นไม้ แต่ด้วยความสูงนั้นทำให้แมวน้อยลังเลไม่กล้ากระโดดลงมาสักที พีทเห็นพอดีก็เลยอยากจะเข้าไปช่วย เจ้าแมวน้อย พีทเอ่ยพร้อมลุกขึ้นยืนจากม้านั่ง คาร์เตอร์ก็หันมองตามพร้อมลุกขึ้น เป็นขณะเดียวกันกับที่แมวน้อยตัดสินใจกระโดดลงมา แต่ดันมีจักรยานปั่นมาพอดี พีทกลัวว่าจักรยานจะชนแมว จึงวิ่งเข้าไป หมายจะจับแมวเพื่อหลบจักรยาน แต่ดันเป็นตัวเองที่เข้าไปขวางทางของจักรยาน เพราะแมวมันรีบวิ่งหนีไปแล้ว ในเวลาอันน้อยนิดที่เกิดเรื่องราวขึ้นมานั้น อยู่ในสายตาของคาร์เตอร์ทุกวินาที และด้วยความเป็นห่วงคนพี่ จึงวาร์ปเข้าไปดึงคนพี่หลบจักรยานด้วยความรวดเร็ว โดยลืมไปว่าความลับของตนอาจจะถูกเปิดเผย ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักข้ามเวลาตอนที่สิบห้าไหนๆก็ไหนๆแล้วคาร์เตอร์บอกพี่พีทไปเลยดีไหมเนาะว่าบ้านตัวเองอะอยู่ไหนพี่พีทก็ต้องเข้าใจแน่เลยเนาะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับนิยายที่เดียพากย์นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยความเสียงแหบค่ะเพราะว่าไอหนักมาก มันไอหนักมากแต่ก็มันเว้นช่วงหลายวันไม่มีคลิปลงนะคะ ก็เลยพอจะพากย์ได้อยู่ก็มาพากย์เสียงค่ะ เสียงก็จะมีแหบๆแห้งๆหน่อยเนาะเพราะว่าไอแล้วก็เป็นน้ำมูกอ่าเหนียวข้นอยู่ที่คอนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บทรวงอกค่ะเวลาไอ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่หายสักทีก็อยู่มันอย่างนี้แหละนะ <laughs> มันไม่อยากหายก็ไม่ต้องหายอะ เป็นนานมากๆเลยสำหรับไข้ครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะธันวาจนวันนี้ที่อัดเสียงก็คือวันที่เก้าแล้ว พรุ่งนี้วันที่สิบไปหาหมออีกแล้วครับทุกคน อ่า หมอนัดแล้วก็บวกกับป่วยพอดีด้วยอีก เดี๋ยวกลายเป็นลูกรักของโรงพยาบาลไปแล้ว <laughs> สำหรับเสียงวันนี้ไม่ค่อยจะโอเคเลยครับทุกคนมีแหบแห้งแล้วก็มีความตันจมูกหลงเหลืออยู่อีกหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย